อี พี สาม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสมยมริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังภูปะสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เหวหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุศลังกัมมังสพเพหิพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัตมิงทะเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมัตตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพอยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพปิสาสเพยคาสเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพ อาจาริยุปปัจจายสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเพสัมมตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเลคะเลพุทธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูจิตาสุทิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเทระจะมัจจานวกาจะภิกขโวสลามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจะ เทสานิคมาจิอิสลาสัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกะลนตุสังขยัง ทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรขตุสัทธโมสเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทลังปเวชันโตกะเลเทโวปวัสตุวุธิภายะภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจะอัตลัจจังเนจังลักขันติปุตตะกัง เอวเม เอวังธัมเมนะราชาโนปจังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาสุขปัตตาจะนิโสกาหุตุ สัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา วัตถุสพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตลัง สเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโตสเพพุทธาพลปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจเตเชนะละคังพันธมิตรสัพพโต ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ